รอไอศครีมออกจากเครื่อง มันน่ากินมากเลย โอ้ น่าอร่อยจัง ต่อไปก็ตกแต่งด้วยสกิทเทิลส์ โอ้ ใครมาเนี่ย วางไอศครีมไว้ก่อน เย้ ตรงนี้มีไอศครีมด้วย ฉันชอบมาก ฉันชอบกินจริงๆ ฉันกินอยู่นะ งั้นฉันจะกินตรงนั้น คุณย่ามีเครื่องทำไอศครีมด้วยละ โอ้ พระเจ้า สาวๆทำแบบนี้ไม่ได้นะ ไป challenge กันเลย เพราะว่าสาวๆชอบไอศครีม ย่าเลยจะทำอะไรที่อร่อยให้กิน มาเริ่มกันที่โคนแรก เอาไอศครีมช็อกโกแลตออกมา หนึ่งลูกกำลังดี ใส่ลงไปในเครื่องปั่น จากนั้นตักนูเทลล่าหนึ่งช้อนเต็มๆ ใส่ลงไปในเครื่องปั่นได้ โอ้ สมบูรณ์แบบ ยิ่งเยอะก็ยิ่งดี และแน่นอนต้องมีน้ำเชื่อมช็อกโกแลตอีกเยอะๆ โอ้ อร่อยจังเลย มันจะเป็นไอศครีมช็อกโกแลตที่เข้มข้นที่สุด โอ้ ดูนี่สิเพื่อนหัวไข่ของย่า มันมีช็อกโกแลตไข่ข้างในด้วยนะ ย่าจะตอกไข่ใส่เครื่องปั่นไปเลย แค่ต้องเอาของเล่นออกก่อน
Let's go!
โอ้ น่ารัก ดูสิ ของเล่นแสนน่ารักพวกนี้ ฮะ ย่าอยากเล่นจังเลยแต่ว่านี่ไม่ใช่เวลา ได้เวลาผสมส่วนผสมไอศครีมให้เข้ากัน ปิดเครื่องได้ เทส่วนผสมลงในเครื่องทำไอศครีม ต่อไปเอาโคนวัฟเฟิลมา และก็บีบไอศครีมลงไปเลย ต่อไปโรยด้วยช็อกโกแลต เอ็ม แอนด์ เอ็ม มันออกมาสวยมาก สดใสจังเลย เอาไปวางที่ขาตั้ง ถึงเวลาทำไอศครีมโคนที่สองแล้ว
Cool.
สำหรับโคนที่สอง ย่าจะใช้ไอศครีมวานิลลา ตักหนึ่งลูกใส่เครื่องปั่น แบบนี้ ทีนี้ก็มาเพิ่มบรอกโคลีกันเลย มันมีประโยชน์มากๆหลานสาวของย่าไม่ค่อยกินเท่าไหร่ และบลูชีสเหม็นๆกินก็แย่มาก แต่ย่ายังไม่หมด ย่าอยากเพิ่มปลาซาดีนดูนี่สิ ปลากระป๋องตัวน้อยๆใส่ลงไปแล้ว โอ้ มันดูไม่สดใสแน่นอน โอ้ย กลิ่นแรงจัง เทใส่เครื่องทำไอศครีม และจากนั้นก็บีบใส่โคนได้ สีเขียวเขียว แต่คนที่ได้กินต้องโชคร้ายมากแน่ๆ และจะโรยด้วยถั่วเขียว โอ้กลิ่นแย่สุดๆ เอาไปวางที่ขาตั้งย่าพร้อมเสิร์ฟแล้วจ้า ว้าว ฉันอยากลองก่อน เอาโคนนี้ โอ้ มันคือ เอ็ม แอนด์ เอ็ม เยี่ยมไปเลย และรสชาติไอศครีมก็สุดยอด ฉันชอบไอศครีมช็อกโกแลต คุณย่ารู้ว่าฉันชอบอะไร นิโคลถึงตาเธอแล้ว
Okay.
จริงเหรอ ฉันอยากได้ของอร่อยอร่อยโอ้ไอศครีมของฉันเหม็นมากๆ อะไรเนี่ยถั่วเขียวเหรอ เออ เดี๋ยวมันไม่อร่อยเลยอะมีรสชาติบรอกโคลีด้วย เหม็นมากๆ ต้องรีบกินให้หมดที่สุดเลย โอ้ย นิโคลอย่าขี้แพ้ฮะ ถึงเวลาของไอศครีมรสใหม่ มาเริ่มกันที่ไอศครีมช็อกโกแลตก่อน ตักออกมาหนึ่งลูก และจากนั้นย่าจะเพิ่มโค้กย่าห้ามสาวๆดื่มน้ำอัดลมเพราะมันอันตราย แต่ทำไอศครีมก็ได้แหละ เพิ่มโค้กอีกขวดดีกว่า เปิดฝา โอ้ ทำไมมันแปลกจังเลย ไม่ไหลออกมา งั้นลองบีบขวดแล้วกัน โอ้ มันคือเจลลี่รสโค้ก
Awesome!
น่าสนใจ บีบใส่เครื่องปั่น ทีนี้ก็เปิดเครื่อง และผสมให้เข้ากัน เสร็จแล้วเทส่วนผสมในเครื่อง เอาโคนวัฟเฟิลมา โอ้ มันต้องอร่อยมากแน่นอน สาวๆต้องชอบใจ ตกแต่งด้วยเยลลี่รูปโค้ก ยอดเยี่ยม เอาไปวางที่ขาตั้ง ตอนนี้เราจะทำไอศครีมโคนที่สอง มันจะไม่อร่อยเท่าที่ควร ย่ามีซอสพริกตาบาสโก้ด้วยนะ โอ้ ปากต้องไหม้แน่ ฮะ และย่าจะทำให้แย่กว่าเดิม ต่อไปก็คือวาซาบิ มันก็มีรสเผ็ดเหมือนกัน กลิ่นแรงจะทำให้น้ำตาไหล จากนั้นผสมให้เข้ากัน โอ้ เดี๋ยวก่อนนะ ฮะ ย่าลืมไปเลย ย่าต้องใส่ไอศครีมด้วย ใช้ไอศครีมวานิลากันเถอะ
Nice.
ทีนี้ก็เปิดเครื่องปั่นได้แล้ว เข้ากันได้ดี เทส่วนผสมที่ได้ลงในเครื่อง เป็นเฉดสีเขียวที่น่าสนใจ และจากนั้นก็เอาโคนวัฟเฟิลมา ย่าอยากรู้จังว่าใครจะได้ลองนะ โคลอี้หรือว่านิโคล เหลือแค่ต้องตกแต่งด้วยพริกสีแดง ไอศครีมพร้อมแล้วล่ะ สาวๆ ฮะ กินให้อร่อยจ้า รอไม่ไหวแล้ว ฉันขอลองก่อนนะ โอ้ ช็อกโกแลต ฉันอยากลองเยลลี่ก่อน และไอศครีมด้วย อืม อร่อยจัง ฉันมีความสุขมากๆ ฉันโชคดีมากเลยครั้งนี้ โคลอี้ เธอลองได้แล้ว
Okay.
ได้เลย ตื่นเต้นจัง อะไรอ่ะ มีพริกแดงด้วยอ่ะ
Let's go!
โอ้ นี่ไม่ดีนะ คุณย่าอาจแค่ล้อเล่น น่ากลัวจังเลย ฮะ เผ็ดมาก ปากฉันกำลังลุกเป็นไฟแล้ว อ้าวไม่นะ นี่มันแย่มาก ก็ครั้งนี้ชอบเข้าข้างฉันนะ ฮะ แย่สุดๆ ทุกคนพร้อมหรือยัง ชมผลงานชิ้นใหม่ของย่า ถ้าอย่างนั้นจงดูให้ดีๆ เหมือนปกติเราเริ่มจากไอศครีมก่อน ช็อกโกแลตหนึ่งลูก ใส่ลงไปในเครื่องปั่น และต่อไปเราจะเพิ่มปลาหมึกตัวน้อยที่น่ารังเกียจ พวกมันประหลาดมาก โอ้ และตอนนี้ก็เพิ่มไข่ดิบด้วย โอ้ ฮะ หวังว่าจะไม่ได้เห็นกันนะ ตอนนี้เหลือแค่ต้องปั่นให้เข้ากัน และเทส่วนผสมที่ได้ในเครื่องทำไอศครีม นี่มันต้องวิเศษมากแน่ ไปเลย เอาโคนมา และจากนั้นก็บีบไอศครีมลงไป มันจะไม่อร่อยเหมือนอย่างที่เห็นหรอกนะ และย่าอยากตกแต่งไอศครีมนี้ด้วยอาหารแมว งานนี้สาวๆต้องช็อก วางโคนเข้าที่ไปกันต่อ ถึงเวลาของโคนที่สอง นี่เป็นสูตรที่ดีที่สุดของย่า เริ่มจากไอศครีมวานิลา ใส่ลงไปในเครื่องปั่น จากนั้นเราใส่เค้กสายรุ้ง หลานๆของย่าชอบมันมากๆ โอ้ ย่ายังกินเองเลยนั้นเนี่ย อดใจไม่ไหวจริงๆ โอ้ อยากลองอีกชิ้นหนึ่งด้วย
Cool.
อร่อยจริง แล้วใส่อะไรต่อดีนะ อ๋อ นี่ไง ใช่แล้ว นี่คือขนมที่สาวๆชอบ Juicy Drop ย่าเองก็ชอบเจลลี่เหมือนกันนะ โอ้ มีเจลน้ำหวาน
Oh my god.
เปรี้ยวจังเลย บีบลงไปด้วยล่ะ หวังว่าไอศครีมจะไม่เสียรสชาตินะ ผสมให้เข้ากัน ใช่แล้วใช่แล้ว ไอศครีมพร้อมแล้วล่ะ ดูไม่น่ากินเท่าไหร่ แต่ว่า ไม่เป็นไรหรอก เทใส่เครื่องทำไอศครีม และนี่ก็โคน โอ้ สวยงาม ย่าอยากตกแต่งด้วย ป๊อปคอร์นรสผลไม้ เอามาวางเข้าที่ได้ เสร็จแล้วจ้า ว้าว ไอศครีมรสใหม่ มาตัดสินใจกันเถอะ ฉันชนะ ฉันเป็นคนแรกด้วยล่ะ อืม ป๊อปคอร์นเหรอ ต้องลอง ว้าว มันอร่อยมาก ไอศครีมนี้สุดยอดไปเลย ฉันอยากกินให้หมดเลยล่ะ นิโคลแบ่งฉันด้วยสิ เคลอี้โทษทีแต่ฉันไม่อยากแบ่งหรอกนะ มันอร่อยเกินไป กินของเธอสิ ก็ได้ มาดูกัน โอ้อะไรอะ ทำไมกลิ่นเป็นอย่างนี้ มีอาหารแมวอยู่ โอ้ย น่าขยะแขยง นี่มันแย่ที่สุดเลย เร็วเข้านิโคลเธอทำได้ โอ้ย ฉันไม่อยากแตะมันด้วยซ้ำน้องสาวก็ไม่สงสารฉัน โอ้ฉันไม่อยากกินให้หมดเลย นี่มันแย่มาก เป็นไอศครีมที่แย่ที่สุดของวันนี้ เธอเก่งมากพี่สาว เออ